เทศกาลเข้าพรรษากำลังจะเริ่มขึ้นในเดือนหน้านี้นะคะ ทางเพจ stupa ก็ขอนำเจดีย์รูปทรงระฆังคว่ำมารีวิวให้กับหลาย ๆ ท่านได้ชื่นชมนะคะ หรือว่าบางท่านกำลังกำลังมองหานะคะเจดีย์สำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุต่างๆนะคะ เพื่อที่จะน้อมถวายบูชานะคะ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ ก่อนอื่นมาเริ่มจากองค์นี้เลยนะคะ นี่คือทันตธาตุการดุวะก็คือ เจดีย์พระธาตุเขี้ยวแก้วจำลองนะคะ นี่ก็คือเป็นงานเรียกว่า เป็นงาน showcase งานไฮไลท์เลยนะคะ เป็นกลิ่นอายของทางศรีลังกาเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปลักษณ์ที่จำลองออกมาเหมือนองค์จริงที่อยู่ในเมืองแคนดี้นะคะ ที่ประดิษฐานพระธาตุเขี้ยวแก้วนะคะ นี่ก็เรียกว่าออกแบบจำลองมามีความคล้ายกันมากนะคะ นี่คือวัสดุของเขาก็เป็นงานทรงคุณค่านะคะทำจากทอง ยี่สิบสอง เค ชุบด้วยทอง ยี่สิบสอง เค นะคะ ที่บอกว่าเป็นเจดีย์นะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงพระธาตุตรงนี้เอ่อเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์แทนค่านะคะ เป็นแบบเหมือนเขี้ยวแก้วนะคะ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จำลองรูปลักษณ์มา ตรงนี้นะคะสามารถที่จะเปิดฝาแล้วก็มีบรรจุนะคะ สามารถนำมาบรรจุ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวเปิดฝาก่อน นี่เลยค่ะ สามารถนำพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุมาบรรจุนะคะ ในภาชนะด้านบนนี้ได้นะคะ ก็เรียกว่า งดงามทรงคุณค่าแล้วก็มีความหมายมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือเจดีย์รูปทรงพระธาตุเขี้ยวแก้วนะคะ จำลอง และก็มาดูนี่เลยนะคะ นี่เป็น เอ่อเรียกว่าเป็นไฮไลท์นะคะของทางเพจเลยก็คือเจดีย์รูปทรงระฆังคว่ำในกลิ่นอายแบบของทางลังกา งานทุกชิ้นที่ทางเราได้มาจะเป็นงานที่ผลิต นะคะทำจากช่างนะคะ ช่างฝีมือที่สืบทอดกันมานะคะ ในตระกูลจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ก็คือเป็นช่างที่มีความชำนาญในเรื่องของการหล่อหลอมนะคะ องค์เจดีย์นะคะแล้วก็รวมถึงงานประดิษฐ์ตกแต่งมาดูชิ้นนี้นะคะ อ่ะ นะคะก็คือ ตัว body จะทำจากทองเหลืองนะคะ นี่เป็นขนาด สิบสี่ นิ้ว นะคะ ตกแต่งรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ออกมาสวยงาม นะคะ นี่ก็จะเป็นกลิ่นอายของศรีลังกาเขาจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่างานทุกชิ้นเขาจะมีการประดิษฐ์ประดับตกแต่งเพื่อเป็นการน้อมถวายบูชานะคะ ของที่มีความศักดิ์สิทธิ์ก็จะถวายด้วยการประดิษฐ์ตกแต่งออกมานะคะ สวยงามด้านบนนี้เป็นควอตซ์นะคะ นี่ ตกแต่งทั้งภายนอกแล้วก็ด้านในนะคะ นี่ก็จะเป็นปักเลื่อม ขนาด สิบสี่ นิ้ว นี่ช่องตรงนี้เป็นภาชนะบรรจุนะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถนำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุตรงพระอบน้อยๆนี้ได้นะคะ และมาดูชิ้นนี้ ชิ้นนี้ก็จะเป็น สิบแปด นิ้วนะคะ จะต่างกัน สิบสี่ กับ สิบแปด มีความต่างกันมากนะคะ ขนาดก็ต่างกันเห็นไหมคะ จากกล้องจะดูไม่เหมือนว่าต่าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยไซส์จะต่างกันมากเลยค่ะ สิบแปด นิ้วมาดู สิบแปด นิ้ว เป็นฝาบิดเกลียวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหล่นนะคะ ก็คือปิดครอบออกมา นี่ค่ะ ด้านบนก็จะเป็นควอช ประดับตกแต่งปักด้วยเลื่อมนะคะ นี่ก็จะเป็นพระอบนะคะ ช่องบรรจุ สวยงามมากนะคะ รอบนี้นะคะ เรามีสั่งล่วงหน้ามาเพื่อให้กับหลายๆท่านไม่ต้องคอยนานนะคะ เพราะว่าหนึ่งองค์ใช้ระยะเวลาในการทำนะคะ พอสมควรเลยในการหล่อหลอมขึ้นรูปนะคะ โอเค ท่านที่สนใจก็สอบถามมาได้นะคะ ราคาจะมีแจ้งไว้นะคะ ในเพจนี้